อ่าครับอ่าสวัสดีครับอ่าสำหรับวันนี้ผมจะมาอ่าตอบคำถามที่อ่าพี่น้องทางบ้านถามเข้ามานะครับว่าอาการของ <coughs> อ่าเครื่องซักผ้า พานาโซนิค โดยรวมแล้วอ่าเขาทำงานกันยังไงเขามีอะไรกันบ้างประมาณนี้นะครับ อ่าก่อนอื่นผมต้อง <coughs> อ่าขออ่า บอกก่อนนะครับว่า <coughs> อ่ารหัสโค้ดของ พานาโซนิค นะครับ อ่าที่พี่น้องถามมาอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับและพี่น้องมือใหม่ด้วยนะครับลองไปสังเกตดูให้ดีนะครับ อ่ารหัสโค้ดของ พานาโซนิค นะครับ <coughs> อ่าถ้าเป็นรหัสอาจจะพวก U ออกมานี่นะครับอ่าเขาบอกว่าอ่าอุปกรณ์ ของเครื่องไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเกิดมาจากเซ็นเซอร์และสวิตช์ตัดจำพวกนี้เท่านั้นเองนะครับอ่าเราไปทำการแก้ไขก็ได้นะครับอ่าทีนี้เรามาเข้าใจรหัสโค้ดของเขาก่อนนะครับว่า มันมีอะไรกันบ้างประมาณนี้นะครับอ่าเผื่อที่จะได้เจอเพราะมันต้องเจออยู่แล้วครับเพราะรหัสพวกนี้อ่าเขามีไว้ประจำเครื่องซักผ้า พานาโซนิค อ่าจะรุ่น เอ็น เอ เอฟ เก้าสิบ อี สาม พวกนี้นะครับอ่าประมาณเก้าโลสิบโลประมาณนี้นะครับอ่าที่พี่น้องถามเข้ามานะครับว่า <coughs> การทำงานมันเป็นแบบไหนยังไงอ่ามัน รหัสมันเป็นยังไงบ้างประมาณนี้ผมก็เลยจะแจ้งอาการของเขาเลยนะครับว่าถ้าเป็นอาการขึ้น U เนี่ยนะครับ อ่าถ้าเป็น ยู สิบเอ็ด เนี่ยนะครับอ่า น้ำระบายออกถังช้าเกินไปนะครับ <coughs> ยู สิบเอ็ด นะครับหรือว่า น้ำไม่หมดถังประมาณนี้ครับทำให้อ่าเกิดอ่าอาการนี้ขึ้นมานะครับ ยู สิบเอ็ด นะครับ ส่วน ยู สิบสอง นะครับอ่า ยู สิบสอง ก็ฝาปิดไม่สนิทหรือว่าอ่าเซ็นเซอร์ฝา <coughs> อ่า อ่าไม่ดีหรือว่าสวิตช์ด้านหลังของมันไม่ดีนะครับอันนี้นะครับ ยู สิบสอง นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดอาการเดียวกันได้เนื่องจากว่า ยู สิบสอง มาจากเซ็นเซอร์ฝาแล้วก็สวิตช์ตัดด้านหลังด้วยนะครับ อ่าส่วน ยู สิบสาม นะครับอ่า ยู สิบสาม ก็ <coughs> อาการคือถังเขย่านะครับอ่าถังเขย่าอ่าของ พานาโซนิค รุ่นนี้ก็คืออาจจะใส่ผ้าเยอะเกินไปหรือว่าผ้าไม่สมดุลในถังทำให้ถังเขย่าได้นะครับอ่าหรือว่าเราตั้งถังเอียงเกินไปและไปดูในผ้าผ้าในถังว่าอาจจะสมดุลหรือเปล่าเราต้องจัดผ้าให้ดีประมาณนี้นะครับคือ ยู อ่า สิบสาม นะครับ อ่าส่วน ยู สิบสี่ นะครับ <coughs> ยู สิบสี่ น้ำเข้าถังช้าเกินไปหรือว่าไม่เข้าเลยนะครับเกินกำหนดเวลาของเขาอ่าเขาก็ทำงานไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเกินกำหนดอ่าของอ่า pressure วัดระดับน้ำว่าจับสัญญาณไม่ได้แล้วมันก็จะขึ้น ยู สิบสี่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตรวจเช็คดูว่าน้ำเข้าถังช้าหรือเปล่าหรือว่าไม่เข้าถังเลยประมาณนี้นะครับ อ่าส่วน ยู เก้าสิบเก้า นะครับ ยู เก้าสิบเก้า นี้พี่น้องก็เคยเจอและเคยถามกันมาอ่าพอสมควรนะครับ ยู เก้าสิบเก้า ของ พานาโซนิค รุ่นรุ่นนี้นะครับมันเป็นคือระบบล็อกนะครับมันเป็นการล็อกล็อกระบบเลยว่างั้นเถอะครับ วิธีแก้ไขของเขาก็ <coughs> ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ <coughs> เราอาจจะได้เปิดฝามันค้างทิ้งไว้นานเกิน สิบวินาทีประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้ pressure จำค่าของมันได้มันหลังจากที่เรามากดซักกดทำงานเริ่มใหม่มันก็จะขึ้น ยู เก้าสิบเก้า เพราะว่ามันล็อก รหัสตัวนั้นไว้คือมันจำค่าตรงนั้นไว้สาเหตุมาจากเราอาจจะได้ไป เปิดฝามันค้างไว้นานเกินไปนะครับ วิธีแก้ไขของเราก็คือ <coughs> ให้ถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กไฟออกจากปลั๊กก่อน อ่ารอประมาณ ห้าหก วินาทีอ่าเราก็เข้าไป อ่า เสียบปลั๊กไฟใหม่ หลังจากนั้นมาเราก็จะ กด power และกด start มันก็จะเริ่มทำงานให้เราใหม่ตามปกติ ซึ่งอาการขึ้น U นี่นะครับ รหัส U ขึ้นมาอ่าพี่น้องทางบ้านไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าเอ้ยมันเสียหรือเปล่ามันพังหรือเปล่าไม่ไม่ได้เสียครับ เกิดมาจากระบบการทำงานผิดปกติเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราไปแก้ไขตามนี้มันก็จะโอเคขึ้นมา <coughs> อ่าฟันธงได้ว่า ยู สิบ อ่า เป็นรหัส U นะครับไม่ว่าจะเป็น ยู สิบเอ็ด ยู สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยู เก้าสิบเก้า พวกนี้ครับอ่า ไม่มีอะไรเสียนะครับ เพียงแต่มาทำงานผิดปกติเท่านั้นอ่าส่วนอาการ เอช ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เอช ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยมันมาจาก pressure ไม่ทำงาน อาการนี้มันจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกของอาการทำงานเลยมันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับอ่าส่วน เอช ศูนย์ สอง นะครับอ่ามันมาจากระบบอ่าอ่าแกน ferrite ของ pressure นั้นนะครับมันไม่ทำงานปกติคือมันจะค้างอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง เช่นว่า มันไปค้างอยู่ที่ปั่นแห้งนะครับ ทีนี้เราไปกดซักมันก็ซักไม่ได้ มันก็จะคอยขึ้น เอช ศูนย์ สอง นะครับ อันนี้นะครับอ่าลองไปตรวจเช็คดูให้ดีนะครับว่า เอช ศูนย์ หนึ่ง เอช ศูนย์ สอง มันมาใกล้กันนั่นแหละครับ อ่าทีนี้ เราจะไปดูการทำงานของมันเลยนะครับว่า การทำงานของ Panasonic อ่ารุ่นนี้นะครับที่ถามเข้ามานะครับว่ามันมียังไงกันบ้าง หลังจากที่ได้ได้รู้รหัสโค้ดของมันไปแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ทีนี้เราจะไปดูว่า อ่าการทำงานของมันตอนที่ปั่นแห้งมันมันเกิดมาปัญหายังไงบ้างนะครับ อ่าซึ่งพานาอ่ารุ่นนี้นะครับเขาจะไม่มีสวิตช์ล็อกฝาเหมือนยี่ห้อเหมือนรุ่นอื่นๆเขานะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ อ่าเซ็นเซอร์ฝาด้วยนะครับอ่าเป็นตัวกำหนดแล้วก็สวิตช์ตัดด้านหลังเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าถ้าฝาตัวนี้อ่าแม่เหล็กตัวนี้ครับมันไม่เสถียรนะครับอ่าแม่เหล็กตัวนี้มันไม่เสถียรนะครับอ่ามันก็จะอ่า มันก็จะไม่ทำงานเลยนะครับ อันนี้มันจะอ่ามีปัญหาตอนที่ปั่นแห้งเท่านั้นเองนะครับอ่าเซ็นเซอร์พวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อ่าฝาตัวนี้นะครับอ่าถ้าถ้ามันทำงานอยู่มันเกิดการเขย่ามันดิ้นอ่าฝาปิดไม่สนิท มันก็จะเกิดอาการร้องติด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  แต่ถ้าเรามาปิดฝาให้สนิทดีๆ มันก็จะทำงานต่อได้นะครับ อันนี้ครับอ่าแต่มันซักได้นะครับ ไม่ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะเสียหรือสวิตช์ด้านหลัง สวิตช์ตัดด้านหลังจะไม่ทำงาน แต่ว่ามันก็ยังซักได้อยู่นะครับ แต่มันจะมีปัญหาตอนที่ปั่นแห้งเท่านั้นเองนะครับ อาการปั่นแห้งอของ <coughs> เซ็นเซอร์ฝาตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ครับ ถ้ามันเขย่าแบบนี้นะครับหรือว่า มันตัดสัญญาณจากตัวนี้ไปนะครับ มันก็จะร้องติ๊ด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 เมื่อถึงในกำหนดมันก็จะขึ้น ยู สิบสอง ได้รุ่นนี้นะครับ แต่ถ้ามันเสียจริง ๆ เลยนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่สัมผัสกันไม่ผ่านไม่ทำงานแล้ว มันก็จะขึ้น ยู สิบสอง ค้างและไม่ทำงานเลยนะครับ เราต้องไปแก้ไขอ่าไอตัวแม่เหล็กตัวนี้ด้วยนะครับ แม่เหล็กที่ฝาเนี่ยครับอ่าหรือว่าจะไปต่อ reed switch ตรงอย่างที่ผมเคยอธิบายไปก็ได้นะครับ อ่าทีนี้ มันซักได้อย่างที่ผมอธิบายไป แต่มันจะมีปัญหาตอนที่ปั่นแห้งเท่านั้นเองนะครับ อ่า ทีนี้ปัญหาไอ้สวิตช์ตัดด้านหลังนะครับอ่าสวิตช์ตัดด้านหลังนะครับเนี่ยครับ อ่าสวิตช์ตัดด้านหลังเนี่ยมันจะมีปัญหาซึ่งอ่ามันจะต่างกันเลยนะครับอ่าสวิตช์ตัวนี้ครับ อ่าถ้ามันถูกถังเอียงถังแตะถูกมันขณะที่ปั่นแห้ง อ่าบางครั้งมันจะปล่อยน้ำเข้าถังเริ่มซักใหม่ตลอดนะครับอันนี้ครับอันนี้ก็อยู่สิบสองได้ถ้ามันเสียทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้อ่าสวิตช์ตัดตัวนี้หรือว่าอ่าเซ็นเซอร์ฝาด้านหน้านะครับอ่ามันก็จะขึ้นอยู่สิบสองและไม่ทำงานเลยนะครับแต่ถ้ามันตัวใดตัวหนึ่งมันดีอยู่นะครับแล้วก็มาสังเกตดูเพราะอาการอยู่สิบสองมันมาสองจุดอย่างที่ผมเคยอธิบายไปอ่าคลิปก่อนนั่นนะครับอ่าตอนนี้มีพี่น้องทางบ้านถามมาว่าอ่า ช่วยอธิบายการทำงานของเขาก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงผมก็เลยเอามาลงให้ใหม่นะครับอ่าหรือก็เลยเอารหัสโค้ดของเขาอ่าเกี่ยวกับ ยู สิบสอง U นั่น U นี่นะครับคือรหัส U ขึ้นมาอธิบายฟังว่าให้ไปแก้ไขตามนั้นนะครับอ่าส่วน pressure ตัวนี้ก็คือ เอช ศูนย์ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับอ่าทีนี้เราจะมาดูอ่าปัญหาตอนที่มันปั่นแห้งนะครับรุ่นนี้ ไอตัวนี้เสีย มันก็ซักได้อยู่นะครับแต่ปั่นแห้งไม่ได้ อ่าถ้าเซ็นเซอร์ฝาตัวนี้ครับอ่าแม่เหล็กตัวนี้ครับอ่ามันเสียมันไม่ทำงานแต่มันก็ยังซักได้ก็จะมีปัญหาตอนที่ปั่นแห้งเท่านั้นเองนะครับอันนี้นะครับเข้าใจนะครับว่าอ่าระบบโดยรวมของเขาจะมีประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้เราจะมาลองดูอ่าการปั่นแห้งของเขาดูนะครับว่าถ้าเป็นตัวด้านหน้านี่ครับอ่าถ้าเป็นตัวด้านหน้าเนี่ยครับเวลาเราปั่นแห้งนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาปั่นแห้งก่อนนะครับถ้าฝามันกระเพื่อมหรืออ่าเซ็นเซอร์ฝามันจากมันก็จะหยุดการทำงาน เห็นไหมครับอันนี้อันนี้ปั่นแห้งแล้วนะครับพอเรายกฝาขึ้นนะครับ อ่ามันก็ล็อกติดๆหลังจากที่เรามาแก้ไขไอ้ตัวนี้อ่าปิดฝาไม่ให้สนิทมันก็จะเริ่มทำงานต่อ แต่ถ้าว่าไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ หรือว่า รีสวิตช์ด้านในของมันไม่ดีมันก็จะไม่ทำงานเลยหลังจากที่มันปั่นแห้งมันมันจะล็อกติดๆจนมันจะทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้ครับแต่มันซักได้ตามปกตินะครับอ่าทีนี้มันต่างกันจากตัวหลังได้ยังไงนะครับเราจะไปดูตัวหลังว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อ้าวตัวหลังนะครับมันจะปล่อยน้ำเข้าถังมาใหม่นะครับบางครั้งนะครับ อ่าเรากดปั่นแห้งก่อนนะครับ อ่าให้พี่น้องทางบ้านเข้าไปตรวจเช็คดูนะครับ อ่าอันนี้เราจะกดปั่นแห้งแล้วไปดูว่า อาการของอ่าอ่าสวิตช์ตัดด้านหลังมันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับอ่าซึ่งพี่น้องทางบ้านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ อ่าอันนี้นะครับมันปั่นแห้งแล้วนะครับ อ่า อ่าตอนนี้มันปั่นแห้งนะครับเนี่ยครับ มันปั่นแห้ง <coughs> ขณะที่มันปั่นแห้งเกิดถังนั้น เอียงถังเหวี่ยงเขย่าไปแตะขาสวิตช์ตัวนี้นะครับอ่าพอสวิตช์ตัวนี้จาก พอจากปุ๊บนะครับมันจะปล่อยน้ำเข้าถังเริ่มซักใหม่นะครับสำหรับพานาโซนิครุ่นนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมจะแตะขาสวิตช์แล้วนะครับ เนี่ยครับอ่าผมจะมือล้วงๆแตะขาสวิตช์แล้ว มันหยุดการทำงานเลย เห็นไหมครับ หลังจากที่ถังมาเวียงแตะถูกขาสวิตช์มัน มันก็จะเริ่มทำการซักใหม่ <coughs> อ่าเห็นไหมครับ อ่าซึ่งพี่น้องหลายท่านก็อ่าถามเข้ามาว่ามันซักตลอดไม่หยุดไม่หย่อนประมาณนี้ <coughs> เห็นครับ <coughs> หลังจากที่ไอตัวนั้นถูกขาสวิตช์อ่าถูกถังแตะนะครับขาสวิตช์ตัวนั้นนะครับมันจะปล่อยน้ำเข้าถังใหม่ซึ่งมันจะออกอาการต่างจากอ่าเซ็นเซอร์ฝาหน้าตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับ อ่าไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไอตัวโน้นตัวด้านหลังนะครับมันจะปล่อยน้ำเข้าถังมาใหม่แต่ไอตัวนี้ ถ้ามันเสียจริงๆนะครับอ่าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยอ่าถ้าอารีสวิตช์ด้านในมันเสียจริงๆมันไม่ทำงานแล้วนะครับอันนี้ครับแต่ถ้าเราปรากฏเริ่มซักใหม่มันซักได้ แต่ตอนที่จะปั่นแห้งมันปัดไปไม่ได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็อ่ามาตอบคำถามให้อ่าพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับว่าอ่าช่วยแจ้งอ่าเครื่องซักผ้าพานาโซนิกว่าอ่าโดยรวมแล้วอาการมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับอ่าสำหรับพานาโซนิกรุ่นนี้นะครับก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับถ้ามันเป็นตัว U รหัส U ขึ้นมาปุ๊บอ่าแสดงว่าระบบของเขาอ่ะทำงานผิดปกติเท่านั้นเองอุปกรณ์ด้านด้านอื่นไม่มีการเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นไปเช็คดูตามอาการที่ผมได้อธิบายไปนะครับอ่าคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ